สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในช่วงของการทดสอบ skill โอนิมูชะธาตุน้ำนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ามีคนหลายคนขอมาเยอะมากๆ เกี่ยวกับในเรื่องโอนิมูชะธาตุน้ำว่าเอ้ยมันเล่นยังไงมันใส่ rune แบบไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นพูดก่อนว่าขอบคุณนะครับผมก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกิลด์ One More Time ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้ ไอ ดี มารีวิวนะครับผมก็ rune ที่ใส่ status ที่ใส่แบบขอบคุณมากๆที่บิว rune มาให้การรีวิวขนาดนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากพอสมควร การใส่ rune ก็ค่อนข้างสุดนะครับมันทำ rune ยากกว่าตัวอื่นเยอะเลยนะครับในมุมมองผมนะ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยทำ rune ยากกว่าตัวอื่นเยอะพอสมควรอย่างถ้าเป็นธาตุลมก็คือโดดเด่นที่เลือดไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นธาตุไฟก็โดดเด่นที่ เอ ที เค ไปเลยใช่ไหมแต่ธาตุน้ำเนี่ยมันต้องสเต status ต้องค่อน balance กันไม่ว่าจะเป็น speed เลือด damage def นะครับทุกอย่างต้อง perfect พอสมควรนะครับผมอ่ะทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูด skill นะครับให้ฟังนะครับอันนี้ในมุมมองเนี้ยผมพอจะเข้าใจแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่ามีข้อมูลตกหล่นไปขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์ติเตือนได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเอามา renovate นะครับผมให้ใหม่นะครับผมก็ skill passive หรือ skill ติดตัวเป็น skill ที่ดีมากนะครับผมที่อ่า skill เนี้จะดีมากก็คือถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมัน X เยอะๆนะคือฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามใส่ X เนี่ยจะค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าทุกการเคลื่อนไหวทุกการโจมตีของฝั่งตรงข้ามทุกการได้ turn ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นฝั่งตรงข้ามฝั่งเราด้วยนะ จะเป็นการเก็บ stat นะครับผม stat ของน้องเนี่ยผมขอเรียกเป็น stat แล้วกันเพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมมันเก็บได้สูงสุดนะครับยี่สิบห้าครั้งนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยนะครับผมสเต stat พวกนี้จะไม่หายไปในการโจมตีอ่ะเราละหลายคนอาจจะสังเกตเห็นอย่างเช่นอ่าไอ้แฝงธาตุมืดหลายคนอาจจะสังเกตเห็นแฝงมืดเนี่ยสังเกตนะครับถ้าสมมติว่ามันเก็บ stat ครบปั๊บเนี่ยพอมันโจมตี skill ไปปั๊บมันก็จะหายไปถูกต้องใช่ไหมแต่ว่าไอ้ skill เนี้ยจะคล้ายๆกับลิงไฟลิงไฟเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาตีเรานะครับลิงมาตีอีลิงไฟเนี่ยแล้วมันจะเก็บ stat ให้ครบสิบแล้วทีเนี้ยพอลิงไฟกระทุ้งไปปั๊บ stat ก็จะไม่หายไปก็จะ feel ประมาณนั้นเอาง่ายๆคือ damage จะคงที่นะครับผมตัวเนี้ยมันเหมาะกับเป็นเชิงสายรับซะมากกว่าไม่เหมาะกับเป็นการ damage จ๋าๆเลยอะไม่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ในมุมมองผมนะน่าจะเป็นเชิงแบบต้องรอเวลาถ้าเก่งผมว่ามันเก่ง อาร์ ที เอ พอสมควรนะครับก็ต้องแบบรอรอจังหวะนะครับรอจังหวะสวนนะครับเพราะว่า skill passive ของน้องเนี่ยแบบต้องเก็บ stat ให้ครบอะถึงจะเก่งนะครับถ้าเก็บ stat ไม่ครบเนี่ยน่าจะเล่นยากพอสมควรเพราะ damage จะเบานะครับผม ทีนี้ในเรื่องของ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดสองครั้งนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือจะเป็นการดูดเลือดตาม damage ที่ทำได้นะครับดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตาม damage ที่ทำได้นะครับ skill ที่สองโจมตีสองครั้งเหมือนกันนะครับผมดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่ทำได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ save ชีวิตพอสมควรเอาตัวรอดยอดดีนะครับแล้วที่สำคัญคือร่าง Awake ปลุกขึ้นมาเนี่ยจะได้ค่าต้านทานด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหมาะกับสายเลสนิดๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับส่วนในเรื่อง artifact ผมแนะนำให้ใส่แบบประมาณว่าถ้าเลือดลด เอ ที เค เพิ่มอันนี้น่าจะเหมาะสมหรือไม่ก็เลือดลด speed เพิ่มอันนี้น่าจะดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับผม ก็ผมจะเริ่มแบบผมจะไม่ buff ดาบรอบแรกผมจะไม่ buff ดาบเลยนะครับจะเน้นแบบฮิวรัวเลยนะครับผมผมจะให้อ่าตัวที่เป็นกระสอบทรายผมก็คือในเรื่องของอ่าฟินิกไฟเท่านั้นนะครับผมจะเอาตัวโอนิมูชะตีแค่ฟินิกไฟเท่านั้นนะครับผมโอเคเราจะไม่ฮิวเราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเราจะชุบแล้วก็ skill สามดึงเท่านั้นโอเค status ตอนนี้โอนิมิชะอยู่ที่หกนะครับผมหกนะ damage หกนะครับผม โอเค ตีดอกละประมาณ สามพัน นะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน อ่ะตีไป เจ็ดพัน แล้วกัน status อยู่หกเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน นะครับหกเนี่ย เจ็ดพัน นะ จุดเจ็ดอ่า ผมต้องทำคำสูตรคำนวณไว้ก่อนหก หก หกครั้งเนี่ย status หกเนี่ยมันจะทำ damage อยู่ที่ เจ็ดเค นะครับผมอ่ะผมจะให้ตัวอื่นมันไปตีนะครับผมจะให้โอนิมูชาตีแค่ แค่อันนี้ตัวเดียวนะครับผม แค่ฟินิกตัวเดียวนะครับผมอ่ะตอนนี้ status เราเท่าไหร่แล้วเอ่ยมันไม่โชว์ไงไม่ประเด็น สิบเอ็ดหรือเปล่านะครับมองไม่ชัดนะครับผม สิบสองอ่ะสิบสองแล้วนะครับผม status สิบสองนะครับผม มันจะแรงขนาดไหนเชียวผมอยากรู้เหมือนกันนะ อ่ะสิบสอง สิบสามอ่ะสิบสามนะครับผม ปุ๊บก็เท่าเดิมนะผมว่าไม่ได้ต่างกันเลยก็เฉลี่ยก็ เจ็ดพัน เหมือนกันนะครับผม สิบเจ็ด สิบเจ็ด มันก็ เจ็ดพัน อ่ะเออขนาด status ขนาดนั้นนะยัง เจ็ดพัน เองอ่ะก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับผมเรารอกบเก็บครบยี่สิบห้าก่อน ยี่สิบห้านะเดี๋ยวผมรอเก็บครบยี่สิบห้าก่อนเนี่ยอันนี้เริ่มแรงขึ้นมาแล้ว skill สองเนี่ยเริ่มแรงขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นการโจมตีเชิงอัดใช่ไหมก็จะอยู่ที่ประมาณแปด แปด เก้าพันเริ่มแรงขึ้นแล้วคือ damage มันจะแรงขึ้นตาม stat ของมันอันนี้เรารู้นะครับผมอันนี้ผมก๊อตเบื่อก่อน อืมเอาง่ายๆคือยิ่งเก็บ stat ได้เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมตัวมันเองนะครับผมโอเคตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ อ่ะยี่สิบห้าแล้วนะครับผมยี่สิบห้า status ยี่ stat ยี่สิบห้าแล้วผมเรียก stat มันฟังง่ายกว่านะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าหากฟังแล้วรู้สึกแบบระคายหูนะครับผมจึ๊บจึ๊บห้าพันนะครับผมจาก เจ็ดพันนะตอนที่ stat สิบเอ็ดนะครับโดดมาเป็นอ่า ดอกละ ห้าพัน ก็โอ้หมื่นหนึ่งก็เข้าขึ้นมาเยอะพอสมควรขึ้นมาราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตามที่มันคำนวณถูกต้องแหละนะครับผมเอาง่ายก็คือยิ่งยิ่งแบบยิ่งนานยิ่งเก็บ stat ครบเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage จะเท่าไหร่กันเชียวนะครับผม <coughs> ผมใช้ skill ที่หนึ่งไปเลยปรับปรับ ห้าพัน นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่อ่าสองครั้งคือ หนึ่งหมื่น อ่ะผมตีกลมๆไปให้ หนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับผม ปรับก็ให้อ่ะ หนึ่งหมื่น นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับการโจมตีอัดด้วยนะการโจมตีอัดเนี่ยมันเหมือนกับการแบบเชิงเชิงแบบติดคีนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันนะครับผมโอเค บักหำเริ่มแล้วทีนี้ skill สองโอนิมูชาเริ่มได้ใช้งานแล้วนะครับผม ดูนะครับข่วนทีนี่เลือดเต็มนะครับบอกก่อน แฟบ แฟบ ใส่ดูดเลือดด้วยครับมันก็เลยแรงขึ้นนะครับพอเท่าตัวเลยนะครับปึ๊บ แต่อีแฟงมึงกูกลัวมึงก่อนเลยแฟงจริงชิบหายแล้วเกาะแตกครับผมรอรายการ ปากก็ให้เย็นก่อนไอ้สองเรียบร้อยบินนะครับอ่ะก็บอกก็คือตัวเนี้ยเอาง่ายๆคือ passive ของน้องเนี่ย ยิ่งถ้าแบบเก็บ stat ครบก็จะทำ damage แรงขึ้นนะครับผมแต่มุมมองผมนะ หนึ่งเลยทำ rune ยากอันดับแรกคือ number one คือทำ rune ยากมากนะครับผมเพราะว่ามันจะมีสักกี่ตัวที่จะปล่อยให้ไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ได้นานขนาดนั้นอ่ะผมว่ามันเป็นไปได้ยากมากนะครับผมหรือไม่ก็แบบโอ้โห มันโอกาสการที่มันจะยืนหนึ่งแบบโซโล่หนึ่งได้ค่อนข้างที่จะมีน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับธาตุอื่นๆนะครับผมก็คือ status ต้องถึงคืออันดับแรกอ่ะคือ rune แม่งต้องถึงจริงๆถึงจะเก่งอันดับที่สองก็คือน้องต้องไปกับตัวที่มัน save ทีมประมาณนึงอ่ะไม่เหมาะกับทีมแบบไม่เหมาะกับทีมเร็วอ่ะในมุมมองผมนะเหมาะกับทีมแบบที่ต้องแบบ safe safe หน่อยอ่ะเออนะครับผมคือน่าจะเล่นยากแต่ถามว่าในมุมมองในเชิงระยะแบบ late game เนี่ยเก่งไหมผมว่าเก่งนะครับถ้า อาร์ ที เอ อย่างเงี้ยแบบช่วงแบบช่วงเลือดลดลดเยอะๆเนี่ยน้องตีทีน่าจะน่าจะน่าสั่นพอสมควรอยู่นะครับผมก็ ในมุมมองผมผมมองว่าไม่เหมาะกับเป็นตัว damage จ๋าๆสักเท่าไหร่นะครับไม่เหมาะนะอันนี้ผมมองว่าอย่างนั้นมันไม่เหมาะกับ damage จ๋าๆสักทีเดียวนะครับมันต้องเหมาะกับการ balance ด้วยมันจะเป็นเลือด def นะครับ speed ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ balance มากๆเลยส่วนในเรื่อง artifact ก็ยัดไปในเรื่องของเชิงดูดเลือดหรือไม่ก็แบบเชิง speed แบบเลือดลด speed เพิ่มเลือดลด เอ ที เค เพิ่มประมาณนั้นน่าจะน่าจะ work กว่านะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่สองกันบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคก็อันนี้มาอยู่กับ ไอ ดี ที่สองนะครับผมก็มาอยู่ในช่วงของ ไอ ดี อี เอ็กซ์ นะครับผมก็จริงๆผมเคยเล่น ไอ ดี นี้ไปคร่าวๆแหละนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมดีอาจจะไม่ได้โดดเด่นกว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นสายหนักแบบ เอ ที เค แบบ ไอ ดี เมื่อกี้นะครับผมอ่ะก็ขอบคุณนะครับคุณลงใจอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับผมก็ รบกวนหลายครั้งเกรงใจมากๆจริงๆนะครับผมอ่ะวันนี้ผมขอภูมิใจนำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของโอนิมูชะนะครับก็เขาใส่เป็นสาย อี เอ็กซ์ Destroy นะครับผมจริงๆผมว่ามองในมุมมองผมนะเขาไม่น่าจะอยากใส่ Destroy หรอกแต่ว่าเขาไม่มี rune หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า Destroy เขาสวยพอสมควรอยู่นะเห็นไหมถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นสาย res นะครับผมใส่เป็นสายต้านทานนิดๆนะครับก็คือแปดสิบสามนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ะทีเนี้ย เรามาทดสอบกันอีกนะครับผมผมจะเอาแบบเดิมเลยนะครับผมมุมมองผมนะผมมองได้หลายแบบด้วยกัน มองได้หลายแบบด้วยกันการใส่ดูดเลือดเมื่อกี้ดูดเลือดโต้เนี่ยมันเหมาะกับเชิงรับซะมากกว่าแบบรับอาจจะเป็นเชิงแบบรับจ้าจ๋าเลยอะแต่ว่าการใส่ X เนี่ยจะเหมาะกับการทำ damage ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นการเชิงรุกซะมากกว่านะครับผมจริงๆมันมองได้หลายอย่างนะจริงๆตัวนี้มันเล่นได้เยอะมากนะครับมันเล่นได้ค่อนข้างแบบโว้เรียวเยอะมากๆจริงในมุมมองผมผมมองว่ามันเล่นได้เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอใช้ธาตุไฟ มาตั้งเหมือนเดิมนะครับผมมีประเด็นคือมี rune ให้ผมไหมเออถ้ามี rune ก็ก็ดีโอเคก็ rune แน่นอยู่นะครับมา ดี เค ตบหน้าสั่น ดี เค บอกเดี๋ยวตบหน้าสั่นเลยชิบหายอ่ะเคล่มไฟนะครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาลองในเรื่องของโอนิมูชะนะครับผมจะเอาธาตุลมนะครับเป็นหลีดเลือดเลยนะครับผมแล้วก็เอาแท้งแท้งธาตุลมไปเลยนะครับผมนี่แพนด้านะครับแล้วก็พินลมไปนะครับผมคือแบบเน้นแบบยืนยาวๆเลยนะครับผมเอ้ยพัดลมดีกว่าพัดลมมันจะเฟี้ยวกว่านะครับแล้วก็เอาอันนี้ดีกว่าลิงนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบอ่า โอนิมูชะธาตุน้ำแบบ อี เอ็กซ์ ผมมองว่า อี เอ็กซ์ จะดีกว่านะครับในเชิงระยะแบบลุกหนักๆการทำ damage แบบเฟี้ยวๆนะครับผมปรับเดี๋ยวมาจังหวะแรกแม่งตันเลยใจนายทำด้วยอะไรครับเนี่ยนะครับผมอ่ะตีไปปกตินะผมเล่นที่ กิฟฟอนแล้วกันนะครับให้กิฟฟอนมันรีบตายๆก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะกิฟฟอนมันหักดาบได้นะครับเคนใจเย็นในสองปับปับปับหูเคนอย่างแรงเย็นก่อนในสอง <laughs> ยังไม่ได้ทำห่าอะไรเลยตายได้เลยเนี่ย อ้าวพัดผมติวแล้วครับทุกคนอ่ะโอเคมา อ่ะโอนิมุชาเราเก็บ stat ไปเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหผมว่าเอาล่มมาเนี่ยไม่เหมาะสมเลยอ่ะถือว่าเป็นการเก็บ stat โดยอ้อมเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ฟาดหน้าสั่นหมดนะจังหวะนี้นะครับผม โอเคฟาดหน้าสั่นหมดจังหวะนี้โอเค กี่สิบหกสิบเจ็ดแล้วนะครับผม โอเค มา สิบเจ็ดสิบแปด กิฟฟอน <laughs> มึงยังจะมาหักดาวกูอีกนะเออกิฟฟอนลงแม่งไม่ถูกใจเลยโอเค มัน stat เท่าไหร่ว่าเมื่อกี้สิบแปดสิบเก้านะครับผมปึ๊บปึ๊บแป๊บผมเอากิฟฟอนผมคิดผิดมาก แป๊บหนึ่งผมเอากิฟฟอนผมคิดผิดแบบที่สุดในโลกแล้วจริงๆ <laughs> แม่งแบบรถเกตกูทีจีเลยชิบหายโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พัดลมเขาใส่ rune ใช่ไหมโอเค อู้เคนต่อยอย่างแรงอ่ะเมื่อกี้เคนต่อยโคตรแรงอ่ะต่อยหน้าสั่นอ่ะเมื่อกี้โอ้โหแรงเกินนะครับผม มาทดสอบอีกครั้งนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ buff ดาบเลยนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไม่ buff นะครับผมให้มันลอง damage สดๆไปเลยนะครับผมถ้า buff ดาบก็ให้คูณให้คูณสี่สิบห้าเปอร์เข้าไปแล้วกันนะครับอันนี้แบบ status มันน้อยอยู่อันนี้ตบดอกแล้วประมาณเอ่อถ้าเทียบเมื่อกี้ถ้าถ้า ไอ ดี เมื่อกี้จะอยู่ที่ประมาณสี่ สาม สี่พันได้นะครับแต่ ไอ ดี เนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง สามพันนะครับมันจะ damage ห่างกันพอสมควรเลยนะครับ damage ห่างกันสิแม่ง damage ล่อกันอันนั้น สองพัน อันนี้พันเดียวนะครับก็จะ damage ต่างกันหน่อยนะครับผมบึ๊บใจเย็นที่สอง พัดลมกูจะตายเลยชิบหายเออไม่หิวนะครับเราจะดื้อด้านไม่หิวต่อนะครับผม เท่าไหร่สิบสามป่ะ โอเคสิบสามนะครับผมผมจะตบแบมนะครับผมปั๊บปั๊บถ้าสิบสามก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ก็ถือว่าไม่ไม่น่าน่าเกลียดมากก็ถือว่าใช้ได้นะครับสิบเก้าแหละนะครับผม บึ้มหน้าสั่นไปก่อนดิกูจะเอามึงออกเนี่ยสิบเก้านะครับก็ไม่ได้แรงมากนะครับ status อ่ะตอนนี้ยี่สิบ ให้เหลือแพนด้าตัวเดียวก็ได้อ่ะ ยี่สิบสี่แล้วโอเค ยี่สิบสี่นะครับผมก็ตี สามพัน ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับผมไม่ได้เยอะมากนะฮะโอเคยี่สิบห้าสตาร์ทยี่สิบห้าแล้ว ฟึบตีดิมึงตีไปดิเดี๋ยวเคนออกก่อนแม่งรำคาญนะครับผม โอเคเบื่อดีเค ตี ดี เค damage มันตามนั้นนะครับผม แต่ถ้าก่อแตกก็จังหวะเดียวก็น่าจะเสียวตูดได้อยู่นะครับ แต่ว่าถามว่าแรงมากไหมก็ไม่ได้แรงมากนะครับผมปุ๊บ โอเค มันจะเหมาะกับเชิงรุกการใส่ X ผมว่าไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากสักเท่าไหร่นะ ดูดิ มันไม่ค่อย X อ่ะทุกคน โอเค เอ้ย X เลยเว้ย พูดปั๊บ X เลยนะครับผม ดูเลือด ชึบ ชึบ อือฮึ ว้าก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นอะในมุมมองผมคิดนะ คือมันต้องแรงมากๆเลยไอ้คำว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเนี่ย มันไม่ได้แรงเลยครับ ถ้าเทียบกับ มันก็เหมือนกับ buff ดาบ มี buff ดาบมาเพิ่มอันหนึ่งอะในมุมมองผมนะ อืม ข้อเสียของตัวนี้นะครับ ผมพูดก่อนคือเล่นยาก <laughs> เล่นยากนิดหน่อยนะครับ ทำ rune ยากนะครับ เอาง่ายๆคือทำ rune ยากก็คือตัดต้องถึงเลือดต้องได้ damage ต้องถึง def ต้องได้ speed ต้องได้ res ต้องได้นะครับ เป็นตัวที่ทำ rune ยากนะครับผม ถ้าทำ rune ถึงจริงๆ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งมากๆ จะอารมณ์คล้ายๆกับลิงไฟเลย feel คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของตัวนี้มันคือมัน res เยอะมากๆนะครับผม ไม่เหมาะกับผมว่ามันน่าจะเป็นสาย เอช พี หรือไม่ก็สาย sup มากกว่านะ มันการโจมตีค่า เอ ที เค มันน้อยมากนะครับ ถ้าเป็นมอนถ้าเป็น monster สีดำบางตัวแม่งเยอะกว่าด้วยซ้ำอ่ะอินุอเวกอ่ะยังเยอะกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับผม อย่างอ่ะจากบูมอ่ะจากบูมแม่งยังเยอะกว่าทุกคน คือการเป็นสายโจมตีและถ้า เอ ที เค ให้มาต่ำมากนะครับ ผมมองว่าต่ำมาก แต่ว่า def อันในมุมมองผมอ่ะ def มันก็เยอะอ่ะ def มันก็พอได้นะครับผม speed ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าโดยโดยรวมผมมองว่ามัน เอ ที เค มันบางไปหน่อยนะครับ เบาไปหน่อยแล้วก็เลือดก็ ก็ค่อนแบบเกลี่ยเกือบเยอะนะครับ ก็ถือว่าเออกลางๆนะครับคือค่า status พื้นฐานถือว่ากลางมากนะครับผมการทำ rune ถือว่ายากนะครับ ตัวนี้มันเหมาะสมกับการเล่นยื้อเกมมากกว่า ผมยัง ยังยังยืนยันกับการว่าเล่นยื้อเกมซะมากกว่าไม่เหมาะกับทีมแบบทีมเร็วนะครับผมถ้าทีมเร็วก็เล่น X ถามว่าเล่น อี เอ็กซ์ ได้ไหมกับการทีมเร็วผมว่า อี เอ็กซ์ ไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้นะรู้สึกความรู้สึกนะความรู้สึกผมว่า อี เอ็กซ์ มันยังไม่ค่อยเหมาะกับตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยที่มันต้องเก็บ stat นะเออนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหลังเกม อี เอ็กซ์ เหมาะสมนะ <laughs> ถ้ามันเก็บ stat ครบ ยี่สิบห้า เปอร์เมื่อไหร่นะหืมฟาดทีหน้าสั่นนะเออจริงๆเพราะว่ามันเก็บ stat ครบแล้ว damage จะทวีแรงค่อนข้างพอสมควรถามว่าเยอะมากไหมก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คูณเข้าไปนะครับผมก็ไม่ได้แรงมากสักเท่าไหร่นะครับอืม แต่ถ้าทำ rune ถึงก็เก่ง เอาตรงๆ ถ้า rune ถึงตัวไหนก็เก่งนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับผม ก็มาลองให้ดูแล้วนะครับ ตระกูลไอไอตัวโอนิมุชะธาตุน้ำนะก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผม ไม่เชิงว่าเก่งมากสิ เก่งกลางๆแล้วกัน